นี่ก็คือกะละมังที่มันรั่วนะครับ ผมใช้เทปกาวแปะเอาไว้ ซึ่งมันก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งครับ แต่ว่ามันไม่อยู่จริงๆ ดูนะครับ มันแตกเป็นลายยาวลงมาแบบนี้เลย และในวันนี้ผมจะอุดรอยรั่วด้วยเบกกิ้งโซดาหรือที่เรียกว่าผงนุ่มนะครับ เวลาเราจะหมักเนื้อเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ผงนุ่มนี้ได้เลย แต่วันนี้เราจะมาอุดรอยรั่วด้วยกัน เราจะใช้ร่วมกันกับกาวร้อนนะครับ สองอย่างนี้สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะใช้กาวร้อนหยอดลงไปก่อนนะครับ ตามทางยาวแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใช้เบกกิ้งโซดาโรยลงไปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เป่าออกง่ายๆแบบนี้ครับ ลองดูครับว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้ ผมใส่น้ำลงไปหลังจากผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เนื่องจากกาวร้อนเนี่ยแห้งเร็วมากๆเลย มาดูกันครับ โอ้โห น้ำไม่มีรั่วซึมเลยครับ ใช้ได้นานเลยนะครับ